ครับอาจารย์นี่วันนี้มาให้อาหารหมาโลตัสรสตับครับผม ตามที่อาจารย์ต้องการเลยครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่หมา
นี่นี่หมาหมา นี่สมอน
รักรักหมาต้องรักหมาด้วย
รักหมา
รักเร็วให้เลย
ให้ให้ให้
พี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวย ถ้าหากไม่สวยจริงๆ เก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนขาดมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รู้ดีน้องเองเริ่มทนไม่ไหวเชื่อใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม แล้วรักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ เมื่อ